บ่เว้านำเจ้าวะ
เบิ่งแล้วอันไม้ตัวดินหัน
หึ
เล่าหันไม้ดินหันแล้วว่าค่าไม้นั่นดินข้าวแล้วว่า
ละไม้ดินตัวใด
นี่ดินจะอยากซื้อให้ข้อยนั่น
เรา
ไม้หันเด่นให้เขาเขาไม้แล้ว
ไม้ไม้ไม้นี่บ่
โดย
อ๋อมาพี่มาพี่เออเออบ่บ่มาเขาเปิดเพลงได้ซุ่มไปหั่นแม่ย่าเราเฮ็ดเราอีกแล้ว นี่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 มาปักลักอันนี้ลักเราปักบ่นี่ฮะ
โดย
โอ้ยเราเฮ็ดกับเจ้าแนวนี้อันนี้ฮะใจดำโพดเห็นว่ากะนี่บ่
โดย โดยนั่นไม้น้อยๆหันเขาเอาปะ
เออนี่ตัวนี้ก็แม่นนี่ไม้น้อยๆอยู่นี่ก็แม่นนี่
โดย
โอ้เอาเขายับดินเขามาอีกแล้วบ่
โดย
แม่ย่านี่ยับเขามา
โดยแม่ย่า
โอ้ย
แล้วเอื้อยเขาว่าเขาสิเฮ็ดอันใดก็เฮ็ดอดเอานี่เอื้อยเฮาให้ยายเฮ็ดอยู่นี่เอื้อยเฮาว่า
เออเออเออเจ้าย้ำย้ำมาให้อีกฮอดต้นพร้าวพี่บ่
โดย โดย
เออ
นี่ฮอดกกนี่
ฮอดพวกนี้
โดย
เออแม่ย่าเจ้าน่ะยับขึ้นมาฮอดนั้น
โดย
แล้วก็เอื้อยเจ้าน่ะยับให้เอาพี่
โดย
เออเออบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้เป็นหยังดอกเพราะว่าทางพุ่นนั่นแม่ย่าเราเราเราบ่อยากให้ไปอยู่ใกล้เราเรายับมาพี่อีกแล้วทางเอื้อยผู้นี้ปัจจัยดียับเออแม่ย่ายับทางพุ่นแหละเอื้อยยับทางพี่ให้อีกให้กว้างอีกทางพี่กราบสบายดีนะบ่าวนะสาวพ่อลุงแม่ป้าเบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาเฮือนเอื้อยอันอิหยังวะอิหยังวะ Honda <laughs> นี่พี่น้องมื้อนี้เมื่อวานนี่เขาเจ้าแก่ไม้มาส่ง Billy ค่าเวียกบ่ได้ขึ้นมาพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ยังบ่ทันเอาเงินค่าไม้ให้ทางเจ้าของเพิ่นเพิ่นให้โอนไปให้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเบิ่งเด้อราคาไม้นี่มันใช่แล้ว WhatsApp เราอ่าเก้าล้านเก้าล้านสามแสนพี่น้องเอ้ยเก้าล้านสามแสนสามพันบ่ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเก้าล้านสามแสนสามพันก็คือไม้นี่ครบครบก็คือมีแป้นปูแป้นปูแล้วก็พวกอ่าคือค้างเสาครบไปเลยนะพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าถ้าซื้อดินอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยซื้อดินมื้อนี้ Billy อันน่ะบ่ได้ถืออันใบซื้อขายมาแถวนี้หั่นของพ่อบ้านก็บ่มีพี่น้องเอ้ยเราต้องได้ซื้อใบซื้อขายมาแต่เมืองพุ่นจั่งใดคันบ่ซั้นบ่ได้มาพี่เอ้ย Honda คันซั้นบ่ได้พี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเปิดเพลงอยู่ทางพุ่นมาพี่ก่อนเมื่อวานนี้ก็ค่าเวียกเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยอ่าโทษเด้อ
โดย
อ่าสบายดี เอฟ ซี แหน่
สบายดี
โอ้เบิ่งทรงคือดีใจ
โดยดีใจโดยดีใจ
<laughs> ดีใจบ่ เอออันเรื่องซื้อดินหั่นพัดไปก่อนเด้อข้อยยังคาเวียกอยู่เด้อ
โดย โดย
อันข้อยบ่ได้ซื้อใบซื้อขายมามื้อนี้
โดย
เพราะว่าซื้อใบซื้อเพราะบ้านเราบ่มีใบซื้อขายเด้
โดย
ซื้อมื้อใดก็ได้เนาะมื้ออื่นมื้อฮื้อก็ได้เนาะ
โดยมื้อใดก็ได้
เออเมื่อวานนี้บอกเขามาส่งใหม่
โดยเมื่อวานแน่
พูนเขาเจ้าเอาไปลงอยู่ลุ่มพุ่นแล้วบัดนี้โทรหาข่อยข่อยได้จ้างเขาเจ้าเพิ่มอีกสี่แสนเด้
โดย
ให้เขาเจ้าเอามาส่งฮอดเฮือนเจ้าเนี่ย
โดย
เพราะว่าเขาเจ้าสิให้ข่อยขนเองรถข่อยมันขนบ่ได้ก็ว่า
โดย
โอ้ยบ่ได้เจ้าต้องขนไปส่ง
เขากายเลยพุ่นอยู่พุ่นเขากายกายเลยบันบันชะแล้วนี่
เออแล้วมาเขาเห็นได้เขามาถามหาบ่
เขามาถามอยู่บ้านนี่เขาบ่ฮู้ชื่อเขาบ่ฮู้ไผฮอนดาแล้วเว้า <laughs> เขาเคยแต่เอิ้นฮอนเห็นบัด
ฮอน
พ่อแม่เฮาต่างก็พ่อแม่เฮาตั้งชื่อเฮาก็ฮอนดาแล้วเฮาก็บอกฮอนดา
เออข่อยบอกเขาว่าไอ้เฮือนนั่นสาว Honda เด้อเขาว่าย่างขึ้นไปนั่นนั่นเห็นดอกมันสิมีร้านขายเครื่องของแม่ย่าเลาเขาว่า
โดย
เขาก็มาถามหาพอแห้งบ่เปอร์เซ็นต์
โดยไผก็บ่ฮู้ไผก็บ่ฮู้ชื่อเฮา <laughs> แล้วเฮาได้ยินคนเอิ้นว่าแป้นไผเขามาชกนั่นแป้นน้องได้บ่เฮาเว้าแป้นเฮานี่เฮาเว้า
เอ อ
แล้วเขาถามว่าไผชื่อฮอนดาเฮาเว้าใช่มันเฮานี่
อืม อืม
เขามาส่งฮอดเฮือนนี่เลย
เอารถไถเขามาพี่บ่
โดย
โอ้
ฮอดพีเลย
อืมอืมอืม เพราะว่าดินเจ้ามันมันแคบนี่เฮ็ดเฮือนนี่สามคูณสี่เฮาเฮาเฮาอันนั้นก่อนแต่ว่าเดี๋ยวอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่สิซื้อดินก่อน
โดย โดย
แต่ว่าเงินค่าไม้นี่ข้อยยังบ่ทันจ่ายเขาเดี๋ยวจักหน่อยข้อยเมื่อแล้วข้อยจั่งสิโอนให้เขาเจ้าเพราะว่านำ
โดย
Billy มีแต่เงินสดพี่น้องเอ้ย Billy นัดอ้ายเลาแต่เมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าว่า พอสิเอาเงินให้ <laughs> แต่ว่าบ่ได้โอนให้เลาพี่น้องเอ้ยค่าเวียกเอ่อนัดเลามื้อนี้อีกมื้อนี้ก็จักหน่อยแหละขึ้นไปแล้วสิเอาเงินเข้าบัญชีแล้วก็โอนให้เลาพี่น้องเอ้ย
ชับอาไว้ชับอาไว้ชับอาไว้
เออ
โอ้
ไปไปใส่ไป
ปอชับอาปอ
ไปใส่ไป
ปอจะได้อาไว้ปะ จับเนื้อ โอ้ ขออนุญาตก่อนเด้อ
โอเคพี่น้องเนาะให้ลูกเพิ่นเอื้อยเพิ่นไปใส่เสื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเรื่องเฮือนนี่ Billy ก็สิคอยเฮ็ดเทื่อน้อยเนาะ
โดย
ซื้อไม้นี่ค่าไม้นี่ตกอยู่เก้าล้านปลาย เก้าล้าน
โดย
เก้าล้านสามแสนปลายนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าแล้วก็รวมซื้อดิน ซื้อดินอีกก็ เท่าไหร่ก็สี่ล้านบ่
โดย
สี่ล้าน สี่ล้านแล้วก็รวมถึงใบซื้อขายเป็นห้าล้านพี่น้องเอ้ยเป็นห้าล้านเป็นสิบปลายล้านพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญอ่าเพิ่นช่วยเข้ามาเติมพี่น้องเอ้ยเนาะก็ Billy ก็ขอบเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้หั่นมีคนอยากช่วยเติมแต่ว่า Billy ยังยังบ่ได้รับพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ทันรับเพราะว่า อ่าเพราะว่าเรื่องเฮือนน่ะเอาส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะแต่หากว่าเพิ่นอยากช่วยแบบพวกอ่าเฮือนแล้วแล้วเพิ่นอยากให้ซื้อเครื่องซื้อของอิหยังขึ้นมาเฮือนเอื้อยเพิ่นน่ะเออจังจังว่ากันนำหลังพี่น้องอะแต่ Billy อ่าเรื่องเฮือนนี่โจะก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็ เรื่องดินนั่นก็มีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานก็ อ่ายังหาช่างบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ Billy ก็ยังบ่ฮู้ซ้ำได้ว่าค่าช่างนี่สิตกจักล้านเพราะว่าค่าช่างนี่ยังบ่ได้ถามเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า Billy ต้องถามค่าช่างก่อนแล้วจังจังสิไปบอกอ่าผู้ใหญ่นะพี่น้องเอ้ยบอกผู้ใหญ่ว่าค่าช่างเพิ่นสิเอาเท่านี้เท่านี้นะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนนี้ก็ยังบ่ฮู้เลยว่ามันสิตกเท่าใด Billy ก็บ่กล้าเว้าอะนะพี่น้องเอ้ยบางคนถามแล้วว่าเฮือนหลังนึงนี่สิตกประมาณจักล้านจักล้านน่ะเฮาก็เว้าบ่ได้พี่น้องเนาะสมมุติว่าคือเขาเว้าว่าเออมันซื้อไม้มันเท่านี้เท่านี้
หืม
บัดมาฮอดแล้วมันได้ซื้อตะปูซื้อหยังเพิ่มแหละเฮาก็แบบเว้าหลายเทื่อหลายก็บ่กล้าเว้าพี่น้องเอ้ยคือเฮือนน้องอาคังคือกันเฮือนน้องอาคังก็
ไม่
Billy บอกผู้ใหญ่เพิ่นว่าเออไม้เรามีแล้วมีแต่จ้างค่าสร้างกับค่านี่ก็ประมาณหมื่นปลาย สองหมื่น นี่แหละบัดถ้าเฮ็ดแล้วแหละบ่พอพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเฮ็ดใหญ่ๆออกมาแล้วมันบ่พอ มันบ่พอแหละ Billy ก็เลยแบบผิดคำเว้ากับทางผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยนั่นแหละ Billy ก็เลยแบบเฮ็ดตัวนี้ไปนี่สิตอนนี้ฮะสิซื้อดินก่อนมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แต่ว่าตอนนี้หาไม้เนี่ยซื้อแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้จ่ายเงินเพิ่นพี่น้องมีว่าทาง Billy นี่สิเอาเงินไปมอบให้เพิ่นเอ่อแต่ว่าดินนี่มันต้องได้วัดได้แทกกันบ่แม่นว่าสิซื้ออันซื้ออันนั้นได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า Billy ต้องเอาใบซื้อขายมาคักแน่เพราะว่าอยู่นี่มันบ่มีใบซื้อขายเด้ทางพ่อบ้านเพิ่นบ่มีมีแต่เพิ่นเฮ็ดให้ได้แต่ว่าเอกสารเราต้องเอามาพี่น้องเอ้ยก็มี เอฟ ซี หลายคนเพิ่นเพิ่นเอ็นดูเจ้าเด้
โดย
เออเพิ่นเอ็นดูเพิ่นแพงเจ้า
แม่ย่าเฮาบ่ปากแล้วกับเฮา
อ้าวบ่เว้านำเจ้าบ่
เบิ่งแล้วอันไม้ตัวดินหั่น
หึ
เล่าหันไม้ดินหั่นแล้วว่าค่าไม้นั่นดินข้าวแล้วว่า
ละไม้ดินตัวใด
นี่ดินจะอยากซื้อให้ข้อยนั่น
เรา
ไม้หั่นเด้นี่เขาเขาไม้แล้ว
ไม้ไม้ไม้นี่บ่
โดย
อ๋อมาพี่มาพี่เออเออบ่บ่มาเขาเปิดเพลงได้ซุ่มไปหั่นแม่ย่าเราเฮ็ดเราอีกแล้วนี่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 มาปักลักอันนี้ลักเราปักบ่นี่ฮะ
โดย
โอ้ยเราก็เฮ็ดกับเจ้าแนวนี้อันนี้ใจดำโพดเห็นว่ากะนี่บ่
โดย โดยนั่นไม้น้อยๆหั่นเขาเอาปัก
เออนี่ตัวนี้ก็แม่นนี่ไม้น้อยๆอยู่นี่ก็แม่นนี่
โดย
โอ้เอาเขายับดินเขามาอีกแล้วบ่
โดย
แม่ย่านี่ยับเขามา
โดยแม่ย่า
โอ้ย
แล้วเอื้อยเขาว่าเขาสิเฮ็ดอันใดก็เฮ็ดอดเอานี่เอื้อยเฮาให้ยายเฮ็ดอยู่นี่เอื้อยเฮาว่า
เออเออเออเจ้าย้ำย้ำมาให้อีกฮอดต้นพร้าวพี่บ่
โดย โดย
เออ
นี่ฮอดกกนี่
ฮอดพวกนี้
โดย
เออแม่ย่าเจ้าน่ะยับขึ้นมาฮอดนั้น
โดย
แล้วก็เอื้อยเจ้าน่ะยับให้เอาพี่
โดย
เออเออบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้เป็นหยังดอกเพราะว่าทางพุ่นนั่นแม่ย่าเราเราเราบ่อยากให้ไปอยู่ใกล้เราเรายับมาพี่อีกแล้วทางเอื้อยผู้นี้ปัจจัยดียับเออแม่ย่ายับทางพุ่นแหละเอื้อยยับทางพี่ให้อีกให้กว้างอีกทางพี่หน่อยหนึงก็ตั้งอยู่พี่ก็ได้เฮือนตั้งอยู่เทิงพี่
โดย
อืมโอ้แนวนั้นเนาะ
โดย
เราบ่เว้านำเจ้าเลย
บ่เมื่อวานนี้คนอยู่บ้านช่วยเอาลงไม้กับอ้ายผัวเฮานี่
อืมๆๆ
เราบ่ได้ช่วยเลย
เราบ่ช่วยเจ้าเลย
โดยลูกเคยเราเขาบ่ได้บอกให้ช่วยเฮาลงไม้เราบ่ได้บอกเลย
เขาบ่เว้านำเลย
โดย
เออ
รถบ่ขึ้นกับคนอยู่บ้านนี่ช่วย
เขาซอยอยู่นะ
โดย
อืม
ได้ละชาวคนอยู่เมื่อวานนี้มันบ่ขึ้น
เขาอยู่ช่วยนะ
โดย
เออ นั่นเนาะ
โดย
ธรรมดาดินมันอยู่ลุ่มพู้นนะแต่เขาหยับขึ้นมาอีกก็บ่เป็นหยังแต่ว่าคันเรา
โดย
นี่น่ะข้อยถึงบอกเจ้าน่ะคันเราซื้อขายแล้วน่ะข้อยสิเอาหลักมาผังลง
โดย โดย
ไผก็ย้ายบ่ได้
โดยเอื้อยเขาเว้าจะให้เขาชื่อรักเลยให้เจ้าเอื้อย
อืมข้อยสิซื้อหลักแบบของน้องใดมาผังลง
โดย โดย
บัดนี้ไผอยากย้ายก็ย้ายบ่ได้
โดย
สบายแบบมันเป็นเป็นของเราเลยนะ
โดยมื้อนี้ก็อยู่เรือนเอื้อยเขาบอกอยู่เรือน
อืม โอ้บ่มีใบซื้อขายบ่ได้เอาใบซื้อขายมามื้อนี้ก็บ่
โดย ในบ้านก็เขาบอกแล้วเขาก็อยู่
เออมันเราลืมซื้อใบซื้อขายมาเพราะว่าทางเพิ่นก็บ่มีเดะ
โดย โดย
มันต้องได้ซื้อมาแต่ในเมืองพู้นนะพี่น้องเอ้ยใบซื้อขาย
อืม
เอออันลูกเขยก็บ่เว้านำ
บ่
เขานำผัวเจ้าเขาเว้าอยู่บ่
นำผัวเราก็เขาบ่ได้เว้า
ผัวเจ้า นำผัวเจ้าเขาก็บ่เว้าเลย
โดย จักเป็นหยังเราเว้าแม่ย่าเราคนอยู่บ้านนี่ก็งึดกับแม่ย่าเรา คนอยู่บ้านเด้อคันเป็นเราเด้เราก็ดีใจแล้วเขาเฮ็ดให้ให้ลูกเหินนะนี่ บัดแม่ย่าเจ้าจักเป็นแนวใดเราเว้าจักแล้วเราก็บ่รู้ บัดคือแบบเห็นเราจักเห็นหยังเลย
บ่บ่แนมเลยบ่
โดย
อืม เจ้าเฮ็ดหยังผิดใจเลาแต่กี้แต่ก่อนน่ะ
จักแล้วเราก็บ่รู้บ่เคยเฮ็ดผิดกัน บัด
บ่เคยเฮ็ดผิดกัน
โดยแบบยามเขาเจ็บเป็นแล้วเขาไปโรงหมอก็เราก็ไปนำ เราบ่ได้บ่ได้อยู่ได้เรือนเด้คันมันไปเราก็ไปบัดเราเจ็บมื้อนั้นก็เราลุลูเกือบตายเราก็บ่มีไผมายามเลยเรา
อืม เจ้ารู้ลูก
โดยทางแม่ย่าเราบ่มีไผไปเลย
อืม
บัดเขาเจ็บเป็นเราไปออกน้ำออกข้าวเราอยู่ต่างก็ยังเราออกให้เขาเข้า
อืม
เราว่าแม่เจ้าจะกินหน่อไม้บ่เราไปหาให้แล้วเราไปหาแล้วออกข้าวออกน้ำลูกสาวเราเอาลูกแล้วเมือเรือนลูกบ่เรือนผัวหั้น แล้วเราบ่มีไผเบิ่งแยงแล้วเราก็ออกข้าวออกน้ำให้เรากิน
อือๆๆ
ก็ยังเขาบ่เห็นเรา
อืม อ่าเงินเงินเจ้าอะตอนนี้อะนำข้อยน่ะมีอยู่สี่หมื่นปลายเด้อ
โดย
อ่าเป็นเป็นเงินบาทนั่นแหละแต่ว่า Billy จะแลกแลกออกมาซื้อไม้ซื้อหยังเฮ็ดเรือนแล้วคันว่ามันเหลือเหลือเท่าใดแล้วข้อยสิเอาให้เจ้าเด้อแล้วข้อยบ่เอาแล้วเงินเจ้าเพราะว่ามันเหลือเท่าใดแล้วข้อยจะซื้อเครื่องให้ใส่เรือนให้เจ้า
โดย โดย โดย
อ่า มีผู้ใหญ่ใจบุญช่วยพี่น้องเอ้ยผู้ละเล็กละน้อยแหละเนาะได้อยู่สี่หมื่นปลาย Billy ก็บอกเพิ่นอยู่ว่า
โดย
อ่าคันว่ามันมันเหลือหรือจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ Billy ก็จะมอบให้ทางเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าแต่ว่าเบิ่งก่อนเบิ่งเฮ็ดเรือนก่อน Billy ตอนนี้ Billy ยังให้เลาบ่ได้เพราะว่าอ่าการรับผิดชอบการรับผิดชอบในการเฮ็ดเรือนในการซื้อดินต่างๆแล่นไปแล่นมายังอยู่นำ Billy อยู่พี่น้องเอ้ย Billy เฮ็ดเรือนซื้อดินแล้วเออเบิดความรับผิดชอบของ Billy แล้ว Billy จั่งสิมอบไปทางลาวพี่น้องเอ้ยเนาะคือเมื่อก่อนนี่เงินข้อยเอามามอบให้เจ้าหั้น เท่าใดก็สามล้านบ่
โดยสามล้าน
บ่รู้สิเฮ็ดหยังตอนนั้นคันสิซื้อดินก็เขาไผเอิ้นวะ เออลูกเพิ่นเอิ้น <laughs> ไอ้ Billy เออ เพราะว่ามื้อก่อนนี่ได้เงินตัวสามล้านน่ะ Billy ก็บ่ฮู้สิเฮ็ดหยังมี เอฟ ซี ฝากมาให้ก็บ่ฮู้สิเฮ็ดหยังมีแต่สิซื้อเครื่องมาผันเฮือนเราผันหัก
อันเอามาท่านท่าน
มันน้อย
ท่านอันอ้อไก่ซัวเลย
ตกได้ลูก
อันอ้อน่ะ
อีหล่า แล้วก็เลยว่าเอาเงินมอบให้เราพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคิดว่าได้กำเงินสามล้านปลายก็ดีใจเนาะแต่ว่า Billy ก็สิตั้งใจเฮ็ดเฮือนเราให้มันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะให้มันงามพี่น้องเอ้ยแต่ว่า Billy สิคุมสิคุมด้วยตัวเองนะเพราะว่าแบบเฮ็ดเฮือนเรานี่สิให้ขึ้นตรงกับข้อยอย่างอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ยแบบว่าบ่ให้เกี่ยวกับเจ้าของเฮือนแล้วก็บ่ให้เกี่ยวกับคนอื่นอ่าเพราะว่าคือน้องอาคังปึ๊บนี่เฮ็ดเฮือนนี่มันเกี่ยวกับเจ้าของเฮือนนี่แบบมันยากยากแต่ว่า Billy สิให้ขึ้นตรงกับ Billy เลยพี่น้องเอ้ยเนาะให้ขึ้นตรงเลยว่าเฮาสิบอกเขาว่าเฮ็ดแบบนี้แบบนี้แบบนี้แหละให้มันออกมานำเฮานะสิเป็นแบบใดก็ให้มันสุดนำ Billy เลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามันจั่งบ่ยากหลายหลายต่อหลายอันและสร้างตัวเฮ็ดเฮ็ดเฮือนอยู่บ้านนี่มีบ่
มีแต่เขาค่าค่าเวียกอยู่เขาไปเฮ็ดเฮือนอยู่อยู่ภูพุ่นจักอยู่บ้านใด
โอ้ เออเขายังบ่บ่ว่าง
โดย
บ่เป็นหยังก็เฮาท่าท่าเขาก็ได้
ช่อง โดย
บัดแล้วก็จั่งอันนั้นก็ได้เพื่อเฮาซื้อดินซื้อหยังก็ยังอีกโดนอยู่
โดยย่านดอนละช่องช่องลังเขาเฮ็ด
เออ สองหลัง
โดยมีแต่ลังใหญ่ๆเขาเว้าเขาถามแล้วลาวเราเว้าเขาค่าเวียกโอ้ยฮอดปีนี้ก็ยังบ่แล้วเราเว้า
อืม เบิดปียังบ่แล้ว
โดย
อืมมีผู้เดียวนี่บ่เฮ็ดเรือน
โดยมีผู้เดียวนี่อยู่บ้านบ่มีไผเฮ็ดได้
อืมบ้านอื่นเนี่ยบ่มีบ่แถวใกล้ๆนี่
จักแล้วบ่เคยถาม
ก็ต้องท่าเพิ่นนั่นแหละคันซั้นก็
โดย
เพราะว่าสิถามเพิ่นรายละเอียดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเรือนนี่แต่ว่าเฮ็ดเรือนนั่นเลานี่หั้นทำอิฐว่าสิเฮ็ดแบบธรรมดาพี่น้องเอ้ยและบัดนี้แหละ Billy ก็ว่าอยากให้มันงามแหน่เนาะมีผู้ใหญ่ช่วยเข้ามาได้เงินฮอดสี่หมื่นปลายพี่น้องเอ้ยสี่หมื่นกว่าบาทอ่า Billy ก็อยากให้มันงามแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ากระเทินได้เฮ็ดแล้วอยากเฮ็ดให้มันดีนะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าคันสมมุติ Billy สิเฮ็ดปึ๊บนี่ตั้งเรือนขึ้นมาแล้วเอาผ้ากระแตะผ้ากระจาดมาใส่แหละเงินมันเหลือบัดเอาเงินไปมอบให้เลาก็คือเก่า Billy ก็เลยว่ากระเทินแล้วสิรวบรวมให้มันดีเลยซะพี่น้องเอ้ยคันว่ามันเหลือเท่าใดเท่าใดแล้วจั่งว่ากันนะจั่งเอาให้ทางเอื้อยเลามื้อนี้หั้นว่าสิซื้อดินนั่นแหละแต่ว่าลืมเอาใบซื้อขายมา
โดย
<laughs> ใบซื้อขายนำพ่อบ้านก็บ่มี
เอื้อยเฮาท่าเอื้อยเฮาเอาข้าวเฮาแบ่งให้ลาวเขาเราบ่มีข้าวกิน
เอื้อยเจ้าเขากินเบิดบ่
โดย
โอ
เฮาแบ่ง้ให้ลาวนะเบิ่งเฮือนก็ทุก
อืมๆ
<laughs> คันขึ้นน่ะย้านเลยเฮือน
เออย้านหัก
โดยย้านลม
อันมาปักหลักหาไผแหน่กับไผมาปักหลักอะมีแต่แม่ย่าบ่
แม่ย่าแม่ย่าเว้าไผไผอยากเอาคืนก็เอาโลดเฮาบ่ย้านนะนี่เอื้อยเฮาก็อยู่เฮือนนี่
อยากเอาหยัง
นี่ดินตัวนี้เด้มันเว้า
เออ
ดินเฮามันเว้า
เห็นเห็นบ่ข้อยเว้าเห็นบ่คันเขาให้เจ้าตั้งอยู่นี่ผิดกันมานี่เขาเว้ามานี่ยากเดะ
โดย โดย โดย
เห็น
แต่แต่เม็ดมื้อนั้นเขาก็เว้านี่ค่ะเขาปักหลักลักนั้น
เออเราเว้าอยู่พู้น
โดยแต่นี่เราเปลี่ยนใจอีก
เรายับมาแต่บ่เป็นหยังเดี๋ยวมื้ออ่าเดี๋ยวเรามาซื้อให้ซื้อให้แล้วก็แล้วไผก็ยับบ่ได้นี่
โดย โดย โดย
อืมมันเป็นแบบเป็นดินของเจ้าอะนะไผก็ยับบ่ได้บัดนี้
โดย ยากอีหลีแม่ย่าแม่ย่าบ่เคยฮักแพงเฮา
บ่เคยแพงเจ้าเลยเนาะ
โดย
โอ้เบิ่งใจดำอีหลีได้แบบ <laughs> ดินอยู่พุ่นบัดยับลักเข้ามาอีกเพราะเราว่าดินลาวพี่น้องเอ้ย
แบบฮู้ที่เจ้าอยากซื้อให้ข้อยแล้วก็ปักอีกล่ะ
เออเรารู้ว่าผู้ใหญ่อยากซื้อให้ลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
อ่า Billy ก็แค่เป็นสะพานบุญซื่อๆมีผู้ใหญ่อยากซื้อให้เพิ่น Billy ก็อ่าเป็นสะพานบุญให้แต่ว่าทางแม่ย่าเพิ่นนี่บ่
ไม่ไอ้อันน่ะ
บ่ค่อย happy ปานใดพี่น้องเอ้ยก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยแล้วแต่เพิ่น แต่ว่าเราก็บ่บ่อยากซ้ออิหยังกับเพิ่นหลายนะพี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดเพิ่นว่าแนวนั้นแนวนี้มาพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าก็ดีใจนำเจ้าได้ใหม่เรือนก็ได้แหละ
โดยผัวเฮาก็ดีใจแล้ว
อืม
เมื่อวานนี้เฮาเว้าผัวเฮาเว้าเช้าอายแล้วเฮาได้เฮือนเด้
อืม
ตอนนั้นเวทเราอาย
อายบ่
โดย
อายเรือนน้อยนี่
โดยอายเฮือนน้อยนี่อายอันทุกข์บ่ค่าเก่าก็เข้ากองแล้วเว้า
อืม บ่กล้าเข้ากล้อง
โดยแบบทุกข์นี่
อ่าจักหน่อยก็ได้อยู่เรือนงามแล้วจักหน่อย
โดย
อดเอา เรือนงามก็อ่าสิได้อยู่อีกบ่โดนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า Billy ก็ อยากหาช่างมาเฮ็ดอยู่แต่ว่ามันอยู่บ้านนี้มันก็ยากยากคันเอาช่างบ้านอื่นมาเขาก็บ่เฮ็ดให้ดอกเอื้อยมันไกลเขาเที่ยวเขาก็บ่อันนั้นดอกมีแต่ว่า
โดย โดย
ถ้าเอาช่างตามบ้านนี่แหละ
โดย
อืม เขาเฮ็ดให้เบิ่งก่อนสิถามราคานำเขาก่อน เรือนอยู่นี่บ่เราเฮ็ดเรือนเป็นนะ
นี่เฮือนพอทายอยู่ทางมัน ทางเข้าไปจะจอดรถนั่นแหละ
เออเรือนตะเทิงนั้น
โดย
อ๋อ เรือนหลังนั้นเนาะไอ้ที่ว่าเราเฮ็ดเป็นเนาะ
โดย
อืม
แต่เรา <laughs> คนสูบคันเฮ็ดเฮือนนี่สูบก่อนจึงเฮ็ดแนวนี้เฮาบ่มีเงินให้เขาสูบ
เออ เออบ่แม่นหยังเราให้เขาเบิกก่อนก็ได้
โดย
เออให้เขาเบิกแต่ว่าเราบ่ได้เบิกเบิดเดะให้เขาจะเบิกห้าแสนได้เบิกเท่าใดได้แต่ว่าเราบ่ให้เบิด
โดย โดย แต่ผู้เดียวเรายันเฮ็ดบ่ไหว ผู้เดียวมัน
เออ
มันบ่ไหวหั้นผู้เดียวก็ได้
ผัวเจ้า
ผัวเฮาก็บ่เป็นละ
บ่จับซอยเขา
โดย
อ่าแบบส่วนหลายมื้อแบบคนเฮ็ดนำมีแต่จับไม้ให้เขาซื่อเขาตอกเองเขาตัดเอง
โดย
อืม
ถามเขาก่อนเขาเมือ
อืมๆถามเขาก่อน
โดย
อ่าเถอะพี่น้องเอ้ยเนาะ โหดร้ายอีหลีแม่ย่าเลานี่พี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้ยับเข้ามาจนจำเรือนเลยเนาะ
โดย
ลักดิน <laughs> ข้อยบ่รู้แนวสิเว้าเลยพี่น้องเอ้ย จะจำเรือนเลยแล้วยับเข้ามาคุ้งเรือนทับเลย แบบ สิว่าดีดีแต่เราบ่ <laughs> ดีแต่เราบ่มาปักใส่กลางเรือนเลยพี่น้องเอ้ย เออ
เอ้ยเฮาเว้าคันปักใส่กลางเฮือนนี่เอ้ยเฮาสิผิดกันเลยกับแม่ย่าเฮาเอ้ยเฮาเว้า
เออ ผิดกันเลย
เป็นป่าเฮาทางบ่นี่เอ้ยเฮาเว้า
โอ้
บ่แม่นว่าดินแม่ย่า
อืม
ดินเราเองเราเว้า
ดินเราเอง
โดย
อืมๆๆๆ เอื้อยเอื้อยนี่ก็เห็นบ่ตอนเรายับนี่
เห็น
หากบ่มีไผเว้าหยังย้านผิดกันเนาะ
โดย
อืม
เราเว้าผิดผิดกันก็ได้หยังกับแม่ย่า
ผิดก็บ่ได้หยังดอกเนาะ
โดย
มีแต่ได้ชังกันซื่อๆน่ะ
โดย
จักสิเลาจักสิเครียดสิขมเจ้าหยังกะเดะกะด้อเนาะ
จากแล้วบ่แม่นผู้เดียวเฮานี่ก็คือกันเฮือนนั้นก็คือกัน
เออเลาตั้งบ่มักบ่
โดย
มัน บ่แม่นสิเจ้าบ่ได้แบ่งนั้นแบ่งนี้ให้เลากินบ่
บ่เฮาแบ่งตลอด คันเฮาบ่แบ่งให้เฮาเว้าซื่อๆย้านให้เฮาบาป เฮาได้หยังได้หยังก็เฮาแบ่งให้เลา แต่มีแต่ลาวหั้นแหละบ่แบ่งให้ข้อย
อืม เจ้าแบ่งให้เลาตลอด
โดยมีหน่อไม้ก็เฮาให้ มีหยังก็เฮาให้
อืม
ไข่นี่ก็ยังเฮาให้ลาวเรามีก็ยังเฮาให้
แต่ว่าเลาบ่เคยเห็นความดีของเจ้า
โดยเฮ็ดแนวใดก็ผิดเฮ็ดแนวใดก็ผิดเฮา
อืม คนบ่ถูกใจพี่น้องเอ้ย
โดย
เว้าไปก็ส่ำนั้น
เฮ็ดแนวใดก็เขาบ่เห็นดีเฮา
เออ
มีแต่ทาง
เลาแพงลูกไผ่คนใหม่นะบ่
บ่ลูกไผ่ลูกสาวลาวลูกเขยเด้
แพงลูกเขยบ่
โดยลูกเขยนี่แพงแฮงแม่ย่าเฮา
อืม โอ้ยมันก็เว้ายากเลยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าดินนะเราให้ฮอดพี่
โดย
ก็ดีเจ้าก็ได้บ่อนตั้งบ่อนโน่นนี่ทำเลดี
โดย
เออฮอดไสดินฮอดไสฮอดกกกล้วยพี่บ่
นี่ก็กล้วยนี่
แล้วก็ค่ากกกล้วยตัวนี้บ่หรือค่าพี่
โดยกล้วยพุ่นกล้วย
ค่ากกกล้วยพี่
โดย
เออแสดงว่าค่ากกกล้วยเพิ่นก็มีแต่บ่อนกกกล้วยแล้วเพราะว่าแม่ย่าเจ้าละยับมาแล้ว
โดย ตัดเอา
ตัดเอา
โดย
อืมๆๆๆเออ พี่น้องเอ้ย <laughs> ข้อยข้อยบ่รู้จักสิเว้าเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งนำกันนี่แหละมีหยังก็เบิ่งนำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย เออแต่ว่าคันมีผู้ใหญ่ใจบุญอยากช่วยเจ้าตื่มเรื่องแบบซื้อเครื่องซื้อของหยังก็ รับอยู่แต่ว่าเรื่องเรือนนี่อันน่ะมีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยพอแล้ว
โดย
เรื่องเรือน เออแต่ว่าค่าสร้างนี่ก็ยังบ่รู้ว่าเท่าใดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าค่าไม้นี่ เก้า เก้าล้านปลายพี่น้องเอ้ยเก้าล้านปลายมันก็ถูกอยู่หมื่นปลาย มารวมใส่ค่าดินก็ มันถูกอยู่ประมาณสองหมื่น สองหมื่นกว่าแหละพี่น้องเอ้ย อ่ารวมทั้งค่าไม้ แต่ว่าหากดีแต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเพิ่นเอ็นดูเจ้าเพิ่นก็บอกอยู่ว่าคัน
โดย
คันขาดเหลือหยังน่ะให้บอกเพิ่นไปเพิ่นบอกข้อยอยู่
โดย
คันขาดเหลือหยังแหละให้ให้บอกเพิ่นเด้อแล้วข้อยก็โดยโดยแต่ข้อยก็บ่ได้บอกเพิ่นดอกมีแต่ว่า
โดย
เฮาเฮาเฮ็ดส่ำนี้ก่อนค่อยเฮ็ดไปคันตัวใด
โอ้ยส่ำนี้ก็หลายแล้ว
ตัวใดบ่พอก็จั่งบอกเพิ่น
โดย
มันบ่แม่นว่าไผไผก็สิได้เรือนเด้อเอื้อยบ่แม่นว่าไผก็สิได้บ่แม่นเดะคนที่เพิ่นแพงเพิ่นรักเพิ่นแพงอีหลีได้จั่งใด
โดย โดย เมื่อวานนี้น้องได้เว้าแป้นน้องได้น้องได้ <laughs> กินข้าวกับปะเลยเขา
แม่นบ่
โดย
เออน้องใดเลาว่าไปแป้นเลา
โดย
เออก็มีคนอยากช่วยเลาอยู่แต่บ่หลายปานใดน้องใดก็
โดย
แต่เพิ่นก็บ่ได้บ่ได้ฝากเงินยังบ่ฝากเงินมา
โดย
แต่ว่าตัวนี้หั้นเป็นไม้เจ้าเพิ่นฝากเงินมาให้เจ้าก่อนเฮ็ดให้เจ้าก่อน
โดย แล้วเฮาเว้าแชร์น้องได้ไม่เฮาเฮาเว้า
บ่ได้ผิดกันติ
บ่น้องได้
เออ
น้องได้ก็เข้าใจผิดคนอยู่บ้านนี่เว้าแป้นน้องได้น้องได้ก็ดีใจและปะเลยกินข้าว
เออเขาเว้ายั่วเลาว่าไม้แป้นเรือนเลา
โดย
แล้วเลาดีใจ
โดย
โอ้ยก็บ่ติแล้วไปเว้าเฮ็ดหยังไปยั่วเลาเฮ็ดหยัง
<laughs>
พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็บ่ติเลาดอกเลาอันนั้น
เฮา เฮาบอกขึ้นว่าน้องได้แป้นเฮาบ่แม่นแป้นเจ้า
เออ
แล้วเขาก็บ่ได้เว้าหยังอ้ายอ้ายโอ๊ยขออนุญาตเด้อ
เป็นหยังหั้น
แม่
โอเคพี่น้องเอ้ยเอื้อยเลามาให้ลูกเลา อยากกะแลว่างั้นพี่น้องเอ้ย
ยากเลยลูกเฮามันเคยขี่วันนั้น
<laughs> ขี้ใช้เงินนะเนาะ
โดย
เด็กน้อยช้อนมันเอาอืมมีแต่ว่าเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิมีแต่ว่าเฮ็ดไปตามขั้นตอนแต่ว่าหลักๆนี่สิเอาใบซื้อขายมาก่อนมาเฮ็ดเรื่องดินให้มันแล้วก่อนสิพาเฮ็ดให้มันแล้วไวๆพี่น้องเอ้ยมันจั่งบ่มีปัญหากันอีกแบบเราเฮ็ดแล้วแล้วมีเอกสารหยังครบแล้วก็สิได้บ่มีปัญหาแต่ก็คือเลาคือสิบ่หยับมาอีกหรอก
เพิ่น
เลาคือสิหยับแต่ส่ำนั้นแหละก็อย่าเลาบ่บ่เว้าเลาก็อย่าเราบ่อยากผิดเถียงกันมีแต่ว่าบัดเราเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังแล้วเราเฮ็ดรั้วขึ้นเฮ็ดรั้วขึ้นแม่ให้ผัวเจ้าไปตัดไม้ไผ่แล้วมาสานเฮ็ดรั้วแม่นบ่เราปลูกผักปลูกหยังก็ได้
โดย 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 โดย
เฮ็ดรั้วอ้อมมาเบิดบ่อนดินนี่
โดย
รถทางรถเที่ยวบ่นี่
รถเที่ยว
เออก็บ่เป็นหยังคันหลังทางเที่ยวก็จงไว้ให้เขา
โดย
มีแต่เฮ็ดแต่ทางหลังก็ได้อ่าผัวเจ้าไปไสนี่
ไปเล่น
เออไปเล่นอาญาเลาซะอืม
แล้วเอาลูก <chuckles>
อืม <laughs> น้องใดเขาคิดว่าเอ้าคิดว่าเจ้าสิเถียงกันได้ว่าผู้นี้ไม้ข้อยผู้นี้ไม้ข้อยบัดอยู่ใกล้กันเด้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องใดก็
บ่
Billy ก็บอกว่าเออมีผู้ใหญ่ว่าอยากช่วยเจ้าอยู่แต่เพิ่นบ่ได้ฝากเงินมาเพิ่นยังบ่ทันได้ฝากมาแต่เพิ่นบอกอยู่ว่าอยากช่วยเจ้าพี่น้องเอ้ยแล้ว
คน
Billy ก็เลยบอกเพิ่นไปว่าในนั้นแต่มาเราก็สิคิดนั่นแหละย้านชาวบ้านเว้าหยอกเราว่าไม้เลาอิหยังซี้นะ
โดย
ก็บ่ติเลาดอกอืม
โดยเราก็ตกใจแหละกินข้าวกับปะเลยเขา
ปะติบข้าวเลยบ่ <laughs> แต่อีตนเลาอยู่น้องใดก็
โดย โดย
อืมเลาเป็นคนแบบซื่อๆบ้องๆอะนะพี่น้องเอ้ยบ้องๆแบ๊งๆจั่งซั้นแหละก็คิดอีตนเลาอยู่เอ้อพี่น้องเอ้ยเอ้าคันซั้นก็มีแต่ว่าเดี๋ยวมีแต่ว่าเราสิเอาใบซื้อขายมาเฮ็ดเด้อ
โดย โดย
อืมแต่ว่ามื้อนี้หั้นลืมใบซื้อขายไปถามนำเพิ่นก็บ่มี
โดย
จำเป็นแล้วได้ซื้อมาแต่บ้านเราพู้นแหละ
โดย
อืมคันสิเขียนใส่กระดาษล้าๆนี่ก็บ่ได้ <laughs> มันต้องมี
โดย
มีอันใบซื้อขายอันนั้นเอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้
มันต้องมีใบ
Billy สิขอลาตัวไปก่อนเด้อมีแต่ว่าสิไปจ่ายค่าไม้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าค่าไม้เพิ่นอยู่ทางในเมืองพู้นแหละเมืองเซโปนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสิโทรหาเพิ่นจักหน่อยพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าอ้ายเพิ่นจะจะสะดวกให้ถ่ายคลิปหรือบ่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าอ้ายเพิ่นสะดวกให้ถ่ายคลิป Billy ก็จะถ่ายคลิปอ่าจ่ายเงินแต่ถ้าอ้ายเพิ่นบ่สะดวกก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็บ่บ่ถ่ายเพิ่นก็ได้เด้ราคาไม้กันนี่เราส่งมาเราส่ง คิว อาร์ code อิหยังมาให้พร้อมนี่เด้เราบอกราคาไม้พี่น้องเอ้ยแชตกันแต่เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยเราเราส่งบัญชีมาแล้วแต่ Billy บ่ได้โอนให้เราพี่น้องเอ้ยเนาะเออเอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวคันซั้นเดี๋ยว Billy ไปแลกเงินก่อนแลกเงินแล้วก็สิเอาเงินไปจ่ายค่าไม้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิเก็บเงินมาซื้อดินโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนเนาะอ่ะสบายดี เอฟ ซี นะ
โดยสบายดี
สบายด
ี